สวัสดีครับ ผมเซลล์อาร์มนะครับที่ปรึกษาการขาย Isuzu นครหลวงนะครับ วันนี้นะครับก็เวลาตีสี่นะครับ วันนี้ผมมีภารกิจนะครับ จะไปส่งส่งรถนะครับ ส่งมอบให้ลูกค้าถึงที่เลยนะครับ จังหวัดอะไรที่เราจะไปส่งรถวันนี้ เดี๋ยวรอติดตามชมกันเลยครับ อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับแขกรับเชิญนะครับ คนดังนะครับ คนดัง จุ๊บ Isuzu ครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปส่งรถที่ไหนครับพี่จุ๊บ
อุดรปะ อุดรอุดร
จังหวัดอุดรเนาะแล้วตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรละ
ขอนแก่น
ขอนแก่นเนาะนี่เรามาสามคนนะครับ มีน้องใหม่ด้วยนะครับน้องมอส โอเค
ครับ
เดี๋ยวใกล้ถึงแล้วเราจะถ่ายให้ให้ชมอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ จังหวัดอะไรนะครับน้องมอส
จังหวัดอุดรธานีครับผม
จังหวัดอุดรธานีนะครับอำเภอ
อำเภอหนองหานครับผม
อำเภอหนองหานโรงเรียนบ้านนาดี
ใช่ครับผม
นะครับ โอเค ก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ
แปดเก้าชั่วโมงได้ใช่ครับแล้ววันนี้
แปดเก้าชั่วโมงเลยเนาะโอเคตอนนี้ก็นำรถนะครับ
มาไกล
มาส่งให้กับทางลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ใช่ครับ
รถคันนี้นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นรุ่นรถสเปคแคป หนึ่งจุดเก้า เกรด S นะครับผมตกแต่งด้วยชุดล้อแม็กเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับล้อแม็ก
โอเค เกคันนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถเท่าไหร่ครับน้องมอส
ตอนนี้ลูกค้าใช้เงินออกรถนะครับดาวสองแสนบาทเลยใช่ครับ
ดาวสองแสนเนาะโอเค
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราไปสอบถามความพึงพอใจของลูกค้าว่ารับรถคันนี้บริการของเซลล์เนี่ยที่ปรึกษาการขายให้บริการเป็นยังไงโอเค
ได้
เดี๋ยวเราไปสอบถามลูกค้ากันเลยเนาะโอเคครับเชิญครับ
โอเค ดีเลยครับ สวัสดีครับพี่แอม
สวัสดีครับพี่แอม ครับผมก็เดี๋ยวผมสองคนก็จะขอสอบถามความพึงใจในการรับรถคันนี้นะครับ ว่าพี่แอมมีความพึงพอใจกับการบริการของเซลล์ยังไงนะครับ
ได้ ได้ครับ
ค่ะ ก็ถามว่าแต่ก่อนเราออกรถเราต้องไปที่โชว์รูมเองใช่ไหมคะ
ครับผม
ใช่ครับ
แล้วอยู่ในสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็เลยทำให้เซลล์นี่สามารถนำรถมาส่งได้ถามว่าพอใจไหมดูรถก็พอใจในในของในรูปของรถนะคะแล้วก็พอใจในบริการของของบริษัทด้วยของเซลล์ด้วยนะคะที่มาส่งวันวันนี้
ครับผม <laughs> ครับแล้วโปรโมชั่นของแถมเป็นไงครับ
ก็เยอะเยอะค่ะ ถ้าเทียบกับ
เยอะเนาะ
กับที่ของบ้านของเราก็ก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ค่ะ
ครับ อยู่อุดรแต่ไปซื้อรถกับ
กรุง
เทพ
กรุงที่กรุงเทพเลยเนาะ
กรุงเทพ ค่ะ
แต่
โอเค
ค่ะ
พี่แอมจองน่ารักมากก็คือตัดสินใจจองไวคือโอนไวมากใช่ครับตัดสินใจคุยไม่ถึงชั่วโมงนะพี่แอม
อ๋อ โอเค
ค่ะ
อ่า
<laughs> ครับถ้ามีโอกาสแนะนำลูกค้าก็แนะนำให้น้องมอสได้นะครับ
ค่ะค่ะ
โอเคสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่แอมนะครับรับรถคันนี้ไปขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ
ได้ครับ
รวยอยู่แล้วก็ขอให้เฮงรวยๆขึ้นไปนะครับผม
สาธุสาธุค่ะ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 
ครับสวัสดีครับ
โอเค
สวัสดีค่ะ
โอเคครับก็ขอปิดการถ่ายคลิปเป็นเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดี
ค่ะ
ครบหมดเลย